หลวงปู่กับงู
เหี่ยวเส้นบ้านใหม่เนี่ยมันเกลียดกันขนม
เหี่ยวอีหลีบ่
พี่ไมโอตัว
ไผ่เงา
โอ้
ลูกเจ้าค่ะ
ไปอาบน้ำได้ลูกไปอาบน้ำไปเร็วๆอาบน้ำ ไปตากไปตาก
กินสิบ่เหมือนเดิมแม่กันซักนะ
<coughs> นี่ก็ละเอียดครับ มาพ่อกันโดยบังเอิญเลยละบ้านนี่ อยู่บ้านบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกัน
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 มาทาสีครับ อืม
พ่วงก็พ่วงไกลต้องไกลกับบังเอิญมาพอกันตัวเนาะ
เงิน ครับ
มาไกลปันยังพอบ้านเดียวกันทีเดียว
มาพ่อบ้านเดียวกันก็คักเลย เห็นมัน บัวอันนี้มันไหมน้องยังไปอาบน้ำอยู่ นี่ครับ นี่มาพ่อกัน
โลกมันกลมจ้าโลกมันกลม
หนูมันกลม
ไปยังกันห้างไปพอได้ยังไงจะได้อยู่
มึงหมี <coughs> ทีมงานน่ะมังกรตอนนั้น เมียน นี่ครับ ปู่บรรอนุญาตให้พักแล้วครับ
เบิ่งตลอดเป็นอาจารย์ เมื่อนี้มันครบสามปีกันได้มั้ยนี่ อะไรกันหลายเด้เลยสาว ครับผม
อืม
สาธุอาจารย์ครับผมครับผม
อืม
มานั่งที่แป๊บเดียว
อืม
ค่อยๆให้ก็ในว่าค่อยเอาไปซักอ่ะ อุ้ยโหอีหลี เป็นผ่านแบบว่า ขันซัก
ไปเอาสบู่ย่องเอารอดไม่ต้องไปซักดอกพ่อเข้าไปดอก มือเขาก็ได้กลับหรอกมือเขาก็ได้กลับหรอก
แล้วอันนี้เอาไปซักอ่ะ
พ่อเมีย
รู้สึกว่าใจขาดกว่าขึ้นนี่
อืมบ่ใจการเอาไปเต้นเซ้ยนั่นแหละ
แล้วที่มันเยี่ยวกับแบบว่าบ่ไม่เอียงกินซักเอียงใช่ป่ะถ้าเยี่ยวโดนอยาก
เออ ฮะ
ยายยาย ยาย
เออ
ยาย ยายไร ยายไร ผู้จัดการกกอกห้องใครมาหักเงี้ยวไปปีคนนี้
เพิ่นมาหาเมียสเปรย์เด้อ
นี่นุ้ยเอาเสน่ห์ เดี๋ยวเจอเลย
อืม
อาจารย์ใจดีได้อาจารย์
<coughs>
อันตุ้มสบาย กูระบาดมา
ยัง ปูนี่ละ
กูสาดเปิดพัดลมเลย
ฮะ
กูสาดเปิดพัดลมสาเกล็น เอาเสือขามานางเลยนอนเลยถึงตัว
กวดแล้วทำความสะอาดแล้ว
เปิดท้ายจะคลิป เดี๋ยวนี้ได้แต่คลิปแบบนี้
สามคลิปนี่ละ
เออกูสาดนอนเลย
โอ้ย
ยืมสาดอาจารย์มา
ปูสาดเตรียมที่นอนแล้วโอ้สาดนี่ก็โพดคักเนาะ พุ่นน่ะ ปาดสาด
สุดเลย
มี ปาดตัวสาดไปพุ่นไหมพื้นเดียว อือหือ ปาดตัวแม่นบ่ล่ะ ผู้ดังอันมากอกซะ พี่เปิดตัวพี่พ่อ
เอาเป็นชุดนะ ตามถูกไหม
ผมจะมาอีกพื้นหนึ่งอยู่ ผมมาอีกพื้นหนึ่ง
เออ
<coughs> จ้า
คุณคือจังอัน เวลาพาเอาไว้นำสวดอย่าง
เออ
จัง
เออ
เงียวมึง
ตลก มาพอสวดมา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 
เดี๋ยว
เอาคืนเอาคืนมาสุดๆใส่ไหม
ตีกันหน่อยสุดๆกันลูก เออเอาสุดๆเลยเราต้องดึงไป
มานี่แหละลูกแรก
พัดลมเพดานก็มี มีเหมือน โอ้ <coughs> โลกมันกลมเนาะ พอคนบ้านเดียวกัน หาอยู่หากินครับ สร้างท่าสีบ้าน ครับ <laughs> เออ อืม ผมก็จะมาจอดนี่แหละ นี่แหละกัน
พ่อทำเซเว่นได้อยู่
ได้แล้วเนาะมันไก่ๆนึง นอนแล้วพี่น้องเอ้ย
นอนทำใจอยู่
<coughs> โอ้ยใจดู อืม มื้อนี้ได้มาอยู่ใกล้ๆสวรรค์รีสอร์ทเขาว่า โอ้ยูทูบเบอร์เฮานี่นอกแล้วครับ เรียบร้อยเลย เปิดโทรศัพท์กล่อมอยู่ของ โอ้ มาแล้วครับถึงแล้วครับ กับเขาวเคลื่อนที่ก็มีเด้อ เหยียบมันจะขวดกันได้อเด้อหิวแห้งไง กินปลาขามวันแล้วก็เป็นจังซี่วะ อ๋อ บ่เย็นนั่นละเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเงินไหนเดี๋ยว ก็เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วกัน นี่ มาแล้วครับ
เนื้อมาแก็บ YouTube เว้ย
แม่ครัวก็มาฮอดแล้ว เอาแม่
ใหญ่
โอ้โอ้ยแกไอพะนะ
ยายสิ้นดี
อืม ตายตาย ว่าเรื่องมาเบียดมานำเนาะ เออ ฮะ
ยังเด็กญี่ปุ่นที่ยังแบบเด็กฝรั่งเขา
โอ้บ่ได้ตกบ่วะ อาบไปอาบน้ำแล้วไปลูก อาบไป เรียบร้อย อาบแล้วอาบแล้ว
เฮ้ย
อืม
เขาขอเคลียร์แหละ เขาขอเคลียร์
หุ่นนอนซ้ำใจอยู่หุ่นหุ่นหุ่น พี่แม่ นอนซ้ำใจอยู่หุ่นหนังว่าอยู่
ไปเคลียร์ดิ
เอามาเคลียร์
เป็นไรวะ
เล่นกอดคอหล่นเร็วเลย อืม
กูก็อยู่ของกูนะกูก็เยี่ยมของกูแบบไม่รู้ตัวจะรู้กับมึง พ่อเคลียร์เลย
ดึงมันตึง
เคลียร์เลย เคลียร์เลย ปัดโธเงี้ยวเสผาเขายังมีการตรงเข้าอีกทีมันไม่จิตสำนึกอีก
อืม เออ
มันไม่จิตสำนึกอีก
เอาฝากคลิปไว้ซ้ำเพียงเท่านี้นะครับเด้อ
โอ๊ย
พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ